งามพลิงกดให้แล้วขอบคุณมากครับคุณสายหยดครับสวัสดีครับผม ขอบคุณนะครับ35ท่านนะครับผม ขอบคุณทุกติ๊กเกอร์แล้วก็คำเม้นต์นะครับ ฟังเพลงเพราะๆ นะครับจบไปแล้วนะครับเพลงลุงพล ตอนนี้ลุงพลก็อยู่ฐานะที่มีความสุขสบายใจเนาะ นะครับ ก็คง คือเวลาเราทำอะไรแล้วมันโล่งอกโล่งใจนี่เนาะมันก็ทำให้มีความสุขกว่าเดิม นะครับประมาณว่าได้ทำเหมือนยกภูเขาออกจากอกเนี่ยนะฮะนะครับก็จะมีความสุขนะครับ มันจะมีผลหลายอย่างนะครับต่อสภาพจิตใจของลุงพลป้าแตนนะฮะ ก็จะมีความสุขมากขึ้นนะครับ ทั้งที่มีความสุขเดิมอยู่แล้วนะครับผมนะครับ วันนี้ คือผมมีความ มั่นใจ เต็มเปี่ยมนะครับ อย่างที่ผมบอกว่ารับรองนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหมายความว่าเหตุการณ์นี้มีการรับรองไว้หมด ด้วย ลักษณะของการโพสต์ ดังนั้น ถ้าเรามองว่า สิ่งที่ปรากฏข้อเท็จจริงนะฮะก็คือที่เพจมุกดาหารนั่นนะครับ คือการรับรอง จริงๆแล้วเราเชื่อว่าทีมทนายจะนำเรื่องนี้ ไปใช้เป็นเครื่องมือ นะครับเพื่อสร้างความ มั่นใจต่อศาลแน่นอนนะครับ แล้วก็มีหน่วย ข้าราชการนะครับที่ณเวลานั้นนะฮะก็มีความจริงใจที่จะช่วยประกาศหาเด็กนั่นแหละครับ อันนี้แหละครับที่ผมบอกว่า เป็นของดีนะครับก็คือการรับรองนะครับ การรับรองอ่ะ นะเรามาดูอีกอันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทักทายเนาะเราจะไปพูดเรื่อง ไม่มีอะไรในกอไผ่อีกอันหนึ่งนะครับไม่มีอะไรในกอไผ่ครับอันนี้ อย่าไปถือสา คนที่พูดเรื่องกอไผ่เลยครับเพราะว่า ตัวเขาเองก็ได้ออกตัวแล้วว่า เวลาที่มีคนมาให้จำลุงพลทำงานทำอุ้มเนี่ย มันไปตรงกับ ข้อมูลที่เขา ไปจำ เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาจำเนี่ย ก็คือสิ่งที่เขาเห็นพ่อเด็กไปถามหาลูก ทำให้เราเชื่อว่านี่คือข้อจริงของเขา นะครับข้อเท็จจริงของเขา นะฮะ ซึ่งปัญหาที่เขาพูดไว้มันก็เป็นปัญหาต่อเขาอีกคล้ายๆคนไปโพสต์ที่เพจมุกดาหารนะครับ เพราะว่าการยืนยันว่ามีคนไปถามหาเด็กตอน 9:40 น.นะครับ 9:40 น.จริงๆแล้ว การไปถามหาเด็กเนี่ยแปลว่าหายแล้ว เด็กหายแล้วจึงไปตามหาถ้าจะอ้างว่าเนี่ยไงลุงพลมาอุ้มตอน 9:40 เพื่อจะให้ลุงพลเป็นคนร้ายเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ คุณจะรู้ได้ไงว่าน้องหายคุณจะรู้ได้ไงว่าเป็นน้องหายนะครับดังนั้นพวกนี้ เหตุเพราะว่าข้อเท็จจริงเนี่ยที่เขาทำไว้น่ะ มันฆ่าพวกเขาเอง เหตุการณ์จริงมันฆ่าพวกเขาเองเขาพยายามจะโกหกหรือพยายามจะ สร้างอะไรมามันก็ยากนะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างนะ ที่เราฟังสื่อหนึ่งที่เขาอ้างว่านี่คือสำนวนว่าพนักงานสอบสวนเนี่ย เรียกว่าคน พูดเรื่องเด็ก เด็กหายโดยไม่มีใครรู้ เด็กหายโดยไม่มีใครรู้ ที่ก็ไม่รู้แก๊งจำปาก็ไม่รู้ เพื่อจะยืนยันว่าแสดงว่าเขาก็สรุปเลยนะเขาสรุปตลกมากเลยนะ สาเหตุมาจากว่า เด็กหายแล้วไม่มีใครรู้ ไม่มีใครได้ยินเสียง ไม่มีใครได้ยินเสียงเด็ก แล้วสรุปยังไงครับเขาก็สรุปว่าแสดงว่ามันต้องมี9คนสมมติ หนึ่งในนั้นคือลุงพล แล้วสรุปลงไปโป๊ะเชะว่าทุกคนยืนยันที่อยู่ได้หมด ยกเว้นลุงพลนั่น คือสมมุติว่าคนจะต่อสู้ตรงนี้ ก็ต้องเบิกทุกคนมาเพื่อยืนยันว่า เช่นไปไถนา เช่นไปซื้อหนู สมมติว่าคุณจะเล่นเรื่องนี้จริงๆเพื่อจะเอาเป็นหลักฐานเนี่ย คุณจะต้องยืนยันว่าไอ้คนไปซื้อหนูเนี่ย ไปซื้อจริงหรือไม่ สถานที่จริงอยู่ไหน ให้เขาไปชี้พาตัวไปชี้เลยว่าเขาขับรถไปเจอไปอยู่ในฟาร์มนี้ ให้เจ้าของฟาร์มยืนยันว่าเขามาไหม มันต้องมีละเอียดขนาดนี้เพื่อจะสรุป ถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมหรือจะให้ใช้หลักการที่ว่า ใครทำอะไรแล้วสรุปมายังไงก็ได้ ลุงพลก็ไม่รับความเป็นธรรมสิอย่างนั้น ใครที่มีสามารถยืนยันที่อยู่ตัวเองอ่ะ ไม่มีเลย ฟังแล้วแปลกๆด้วย อันนี้แหละครับคือลุงพล ทุกขั้นตอนลุงพลจะถูก make เขาเรียกว่า make ไว้นะครับ mark ไว้เลยว่า ตรงนี้ลุงพลมีปัญหาตรงนี้มีลุงพลมีปัญหามีลุงพลคนเดียวครับที่ตอบตรงๆว่าเขาจำเวลาอะไรไม่ได้เลย จะให้บอกว่าเขาทำอะไรได้ไงนี่คือ ความคิดตรงๆแบบลุงพลทำให้ลุงพล กลายเป็นคนร้ายครับ คือบอกว่าเขาไม่รู้ 3-4 เดือนมาแล้วให้บอกเนี่ยบอกว่าเขาไม่รู้ลุงพลไม่รู้ลุงพลไม่รู้ ก็บอกว่าลุงพลคนเดียวไม่รู้คนอื่นรู้หมด คนอื่นรู้หมด แต่ปัญหาคือถ้าคนอื่นรู้หมด ลุงพลก็ไม่ผิดอยู่ดี เพราะว่าน้องหายตอนนั้นคุณเล่นน้องหายก่อน9 โมง เพราะทุกคนก็ออกจากบ้านก่อน9 โมง ก่อน7 โมงก่อน7 โมง ก่อน7 โมง แล้วก็ทำไมคุณไม่บอกว่าถ้ามีคนยืนยันที่อยู่จริงๆเนี่ยทำไมคุณไม่อ้างต่อมา ที่มีคนเขียนไทม์ไลน์ล่ะ ว่า9 โมง มีคนโทรไปหาเขาว่า เห็นน้องไหมได้พาน้องไปไหมทำไมติ่งข้อมูลตรงนี้ไม่เอาล่ะ แค่ยืนยันว่าคนนั้นไปซื้อหนูก็ถือว่ามีที่อยู่เป็นหลักแหล่งมีที่อยู่แล้ว มีฐานที่อยู่ ว่าทำอะไร พูดอย่างนี้เมื่อไหร่ลุงพลก็เป็น เรียกว่าเอาที่สบายใจเลย ลุงพลว่ามึงเอาที่สบายใจ เอาแต่คำบอกแต่ไม่เอาว่า คนนี้เขาบอกว่า9 โมงมีคนมาโทรมาหาว่าได้พาน้องไปไหมแค่นี้ก็จบครับไม่ใช่ลุงพลละ เพราะมันเกิดก่อน9 โมงถูกต้องไหมฮะนี่คือลุงพลเนี่ยไม่ได้รับความเป็นธรรมทุกจุดเลย อย่างที่ทีมทนายบอกว่า แม่นะครับสืบสวนไม่ชอบแน่นอนถ้าเป็นอย่างนี้ สืบสวนไม่ชอบไม่มีจุดไหนว่าเป็นลุงพล นะฮะ นะเวลาเราพูดเนี่ยมันชัดเจนมากนะครับ มันชัดเจนมากนะครับ สวัสดีครับคุณ BH นะครับสวัสดีครับ นะครับพี่แสงนะครับแอดพัทรมนครับผมคุณประนอมนะครับนะฮะ ดังนั้นเรื่อง กอไผ่เนี่ยไม่มีอะไรในกอไผ่ครับคุณทวีสินคุณทวีศักดิ์ครับผมนะฮะ ชัดเจนนะฮะ เรื่องไม่มีอะไรในกอไผ่ก็ชัดเจนเราไม่รู้ว่าสำนวนเป็นยังไง แต่เรารู้ว่า ไอ้คนที่อ้างเรื่องกอไผ่เนี่ย เขาเรียกว่าเขาศิโรราบแล้วเขาศิโรราบแล้ว นะครับ ในสำนวน อันนี้ผมย้ำว่าผมฟังจาก นักข่าวที่ผมเอามาเมื่อวานนะครับ นักข่าวเขาบอกว่า แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะเขาบอกว่า ผู้ร้ายคนร้ายเนี่ยเอาเด็กไปทิ้งไว้หลังหมู่บ้าน เอาเด็กไปทิ้งไว้หลังหมู่บ้าน โดยไม่ได้บอกว่าเอาไปทิ้งเนี่ยทิ้งยังไง ถูกมัดมือมัดเท้า สลบ หรือ เอาไป บอกว่าอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวมาหรือยังไง คือมันเป็นการ ไม่มีความละเอียดเลย คุณลองดูครับคุณลองคิดดูครับเด็ก อายุ3 ขวบเอาไปทิ้งไว้หลังหมู่บ้าน แล้วก็มาจัดการข้างหน้า แล้วก็ เมื่อเสร็จไม่มีอะไรแล้วก็แอบ ไปเอาเด็ก อุ้มเด็กไปอยู่บนภูเขาหลังจากไปทิ้งไว้หลังหมู่บ้าน คุณลองพูดคุณลองคิดตามว่ามันเป็นไปได้ยังไงนี่คือ สิ่งที่นักข่าวเขาอ้างสำนวนนะครับว่าพนักงานสอบสวน เขาเขียนรายละเอียดอย่างนี้เลย แต่ไม่กล้าระบุเป็นใครนะบอกแต่ว่าคนร้ายคนร้ายคนร้าย นะครับ อันนี้คือใช้เวลานานมากนะครับเกิน1 ปีนะครับ ฟังแล้วเป็นไงฮะมันไม่เข้าอ่ะมันไม่ได้อ่ะนะ แต่ก็จะให้เป็นลุงพลคิดดูแล้วกันเอาไปทิ้งหลังหมู่บ้าน แล้วก็จะมาอุ้มไป ชั้นไปวางที่ชั้นนู้นแล้วก็ไปปล่อยเด็กไว้ในนี่คือนักข่าวมาอ่านนะครับเขาอ้างว่ามาจากสำนวน ว่าพนักงานสอบสวนเขาบอกแบบนี้ ลุงพลเอาขึ้นภูเขาคนเดียวนะเอาขึ้นภูเขาคนเดียวเขาบอกว่าคนร้ายเอาขึ้นภูเขา แล้วไปไว้ให้เด็กเด็กไว้ตรงนั้น เด็กไว้ตรงนั้นแล้วก็ลงมาจากภูเขา เด็ก3 ขวบ ไม่สามารถลงมาจากภูเขาได้ แต่ผู้เป็นแม่วันแรกๆบอกว่า โอ้ยน้องคงระหกระเหินอยู่ที่ป่าอยู่ข้างบนภูเขา ก็คงจะอยู่แถวๆนั้นเดี๋ยวจะเอา อาหารเอานมเปรี้ยวเอา กางเกงขึ้นไปให้ เปลี่ยน ถ้าเด็กขึ้นไปเองได้เด็กก็ต้องลงเองได้ ถูกต้องไหมฮะใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ มัน ไม่สอดรับอะไรเลยนะครับ ที่เขาพยายามพูดเป็นตุเป็นตานั่นน่ะ มันระบุเป็นลุงพลไม่ได้ ไอ้หน้าขาวมันก็ยังด่าลุงพลว่า มัวแต่นั่ง แรกข้าวกับปลาเผาไม่ช่วยหา แล้วลุงพลก็อยู่ในระดับชาวบ้านหมดเลยจะ ปลีกหน้าไปถึงไหนดังนั้นถ้าจะอ้าง นะครับว่าลุงพลในช่วงบ่ายช่วงนั้นช่วงนี้ลุงพลอยู่ไหนก็ลุงพลจำไม่ได้ลุงพลเสียเรื่องเดียวคือไม่สามารถจำเวลาจำว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างเมื่อ3-4 เดือนที่แล้วลุงพลทำอะไรบ้าง ในวันที่11ลุงพลทำอะไรบ้าง คนอื่นจำแม่นมากครับโคตรจำแม่นเลยนะครับ คนใน3บ้านทั้งหมดจำโคตรแม่น ลุงพลเผลอไปบอกว่าจำไม่ได้ มันจำไม่ได้ครับตำรวจจะให้ผมระบุเวลาได้ไงผมจำไม่ได้นั่นแหละครับลุงพลกลายเป็นคน ระบุที่อยู่ตัวเองไม่ได้ก็เลยกลายเป็นคน เริ่มจะเป็นคน เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นผู้ต้องสงสัย <laughs> ความซวยของลุงพลนะ ผมก็เลยถามท่านเมื่อวานว่า ท่านลองไม่ต้องถึงขนาดลุงพลว่า 2-3 เดือนนะ ท่านลองนึกถึงเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เอาเดือนที่แล้วกันสัปดาห์เผื่อจำได้เดือนที่แล้วเนี่ยวันที่18เดือนที่แล้วท่านไปไหนมาครับ ท่านไปไหนมาครับผมท่านทำอะไรบ้างครับ วันที่18เดือนที่แล้วท่านทำอะไรบ้างครับ ช่วยตอบผมหน่อยครับผม ท่านทำอะไรบ้างครับ แต่แปลกนะ คนทุกคนเนี่ยจำได้หมดเลยครับ จำได้หมดเลย คือมันง่ายมากครับมันง่ายมากนะครับเพราะว่าลุงพลโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวที่ เขาไม่เอาครับ เขาไม่เอา มาถามก็ลุงพลก็จำไม่ได้จำไม่ได้ กลายเป็นคนฆ่าเด็กเลยครับ ทั้งที่ไม่มีพยาน ทั้งที่ไม่มีประจักษ์พยานลุงพลไปเป็นนั่นเป็นนี่เพราะว่าลุงพลจำอะไรไม่ได้เลยครับ นี่คือสาเหตุของการเป็นคนร้ายครับผม นะฮะ30คุณ30สวัสดีครับนะครับคุณยวนยาเลนะครับคุณผ้าหอมสิงห์บุรีนะครับผมนะคุณทีเอนะครับหรือคุณต้าเนาะ นะครับหรือคุณเต้นะครับ ที่ลุงไปรับพระมันด่าสนั่นแล้วมันไปซื้อหนู ไม่อยู่ละ <laughs> มันตลกทุกจุดนะครับเรื่องนี้พอเราพูดแล้วเราเริ่มขำนะมันตลกมากนะครับ ลุงพลซวยจริงๆนะ แค่บอกว่าพูดความจริงว่าจำไม่ได้ กลายเป็นว่า งุบงิบ งุบงิบ เป็นคนเดียวที่ตอบอะไรก็ไม่ได้ก็เลยกลายเป็นคนร้ายไปเสียเลย กลายเป็นคนร้ายไปเสียเลยโอ้โหลุงพลเนาะนะครับ ซื่อลุงพลก็ซื่อจนกลายเป็นคนร้ายเนี่ยนะฮะ สวัสดีครับผมคุณไพบูลย์ครับคุณสายหยุดนะฮะขอบคุณมากครับนะครับ168นะครับนะลุ้นว่าจะถึง200หรือเปล่านะฮะ สวัสดีครับคุณคนเมืองยศครับผมนะฮะแม่น้อยอุดรนะครับคุณประวีณานะครับผมนะครับ คุณณ รักษรานะครับผมนะครับคุณชารีพระเครื่องนะครับผมนะครับ นะฮะ คุณลดาภาษาอังกฤษนะครับคุณณดานะครับผมขอบคุณมากนะครับทุกคอมเมนต์ขอบคุณแม่น้อยครับแม่น้อยทำให้ ให้คนมีส่วนร่วมเนี่ยเรียกว่าวิ่งขึ้นเลยนะครับขอบคุณมากครับ นะครับ คุณนิตยาครับผมนะฮะคุณ FT นะครับผมนะครับ คุณสามสิบบอกว่าบ้านสามหลังน่าสงสัยมากที่สุดเพราะจงใจสร้างไทม์ไลน์แล้วก็ ไปเป็นคู่ เพื่อพยานให้ซึ่งกันและกันใช่ครับ คุณสามสิบพูดถูกครับ มันเหมือนการวางแผนเพื่อให้ยืนยันซึ่งกันและกัน อยู่เป็นคู่คู่ยืนยันซึ่งกันและกัน นะครับทั้งที่ลุงพลป้าแตนก็อยู่ด้วยกันนะครับมีจุดเดียวตอนนั้นที่ลุงพล ไปรับพระครับผมเขาอาศัยจุดนี้ที่ไม่ได้อยู่ร่วมกัน7 นาที7 นาทีกลับไปบวกกับ คนที่จะอุ้มเด็กเด็กไม่ร้องเนี่ยนะ เด็กไม่ร้องเลยแสดงว่าคนที่ไปอุ้มเนี่ยต้องเป็นคนที่รู้จัก หรือชวนไปง่าย คือปัญหาก็คือ ย้อนไปตรงเขาอ้างว่าคนที่จะอุ้มเด็กไปได้แล้วไม่ร้องเนี่ย ให้เป็นลุงพลจนได้ที่มาอุ้มทั้งที่เป็นการสันนิษฐานนะครับเป็นการสันนิษฐานนะครับก็ให้ลุงพลเป็นคนร้ายเลย ก็เด็กมันไม่รู้ว่า สื่อไปถามว่าเห็นลุงพลเดินมาไหม อย่าว่าแต่ลุงพลเลยครับอะไรก็ไม่สามารถเดินเข้ามาได้ครับ แต่พอสันนิษฐานแค่ไปบอกว่าคนสามบ้านเนี่ย ทุกคนมีที่อยู่อ้าวลุงพลไม่มีลุงพลเป็นคนร้ายก็กลายเป็นว่าลุงพลเป็นคนอุ้มนี่คือวิธีการนะฮะนี่คือวิธีการลุงพลซวยเลย ก็เด็กบอกว่าไม่มีใครมา แต่ตอบไม่ได้ว่าเด็กหายยังไง นี่การเอาให้ลุงพลเป็นคนร้ายแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ ทั้งที่ไม่มีประจักษ์พยานก็ไม่แปลกครับ มันเป็นแบบเนี้ย สมมติว่าเอาขึ้นไปในการเบิกความเอาสำนวนแบบนี้ไปเนี่ย ไม่แปลกที่ทีมทนายบอกว่าไม่มีคนร้ายครับ เพราะจุดหนึ่งอยู่ในสมมติว่าคุณเจออย่างเงี้ยคุณต้องซักแน่ครับ ผมสมมุตินะ ถ้าไม่ว่าโอ้ปรากฏว่าเนี่ยปรากฏว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนไม่เป็นคนเดียวที่ไม่สามารถระบุที่อยู่ได้ครับผม แต่สามบ้าน แต่ทุกคนเนี่ยระบุได้ ก็แสดงว่าลุงพลเป็นคนอุ้มถ้าคุณได้ยินอย่างนี้คุณต้องซักครับ เอาให้ชัดว่าที่ระบุตรงนี้จงใจจะให้ลุงพลเป็นไหมระบุหรือยังว่าเป็นลุงพล มีหลักฐานไหมก็ไม่มี ถ้าไม่มีข้อมูลนี้มันก็จะเป็นของเสีย เป็นของเสีย ก็เด็กยืนยันว่าไม่มีใครไปไม่มีใครเข้าไปแต่มันหายยังไงไม่รู้ไม่หายยังไง หายยังไงไม่รู้แต่ว่าเมื่อหายไม่รู้จะให้เป็นลุงพลมาก็ไม่ได้ ผมว่าวิธีการซักอย่างเงี้ยถ้าเขาเบิกอย่างนี้นะ มันก็ซักได้ทำไมคุณจึงมาสรุปแบบนี้ว่าเป็นลุงพล อ้าวเพราะว่าเด็กเด็กไม่ร้องแล้วก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นก็ต้องเป็นลุงพลสิเพราะลุงพลระบุไม่ได้แบบเนี้ยมันก็ประหลาด นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ แต่ถ้าซักว่า แล้วบุคคลที่ไปซื้อหนูเนี่ย ที่เขาเขียนไทม์ไลน์มาแล้วก็บอกว่า9 โมงมีคนโทรไปหาเนี่ยคุณนำมาพิจารณาหรือไม่หรือคุณตัดออกเพราะมันเสี่ยงที่จะให้ลุงพลบริสุทธิ์ก็เลยตัดออกเหรอ ถูกต้องไหมนะจากนั้นผมย้ำ9 โมงเป็น เวลาเขาเรียกว่าแรงต้าน9 โมงไว้เท่านั้นนะห้ามเกิน9 โมงนะครับ แรงต้านไว้แล้วนะครับจริงๆเด็กหายก่อน9 โมง ไม่ใช่มาหายเป๊ะ9 โมง นะครับ เพราะว่าเขาจะโกหกตอนแรกเขาก็ให้บอกว่าตื่นขึ้นมา9 โมง นะครับแล้วก็ คนรู้ก่อน9 โมงก็มีไม่ใช่ไม่มี คนมาเพิ่งรู้9 โมงก็มีคนมาเพิ่งรู้9 โมงครึ่งก็มี เป็นต้น ดังนั้นเราต้องไปดูคนที่รู้ก่อน9 โมงสิเป็นคนถูกต้อง ถูกต้องไหมฮะ อันนี้ก็ชัดเจน ยังไม่นับการ ไปโพสต์ที่เพจมุกดาหารแล้วก็ยังไม่นับพวกในกลุ่มมุกดาหารก็ช่วยกันแชร์ คนแชร์ถึง 7,000 กว่าคน ตำรวจไม่สามารถหาคนแชร์ได้เลยเหรอครับ 7,000 กว่าคนเนี่ย ที่แชร์ไปในวันนั้น ที่ประกาศน้องหายเนี่ย เขาแชร์กันไป 7,000 กว่าคนเนี่ย แชร์กันไปเยอะมาก ยังไม่นับยังไม่สำคัญเท่ากับหน่วยทางราชการของมุกดาหาร ช่วยกันประกาศหา และเริ่มต้นที่9 โมงครับ อันนี้ก็คือ การการันตี หรือการเซ็นสำเนารับรองนั่นแหละครับ เซ็นสำเนารับรองเห็น